สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาแนะนำรถเก๋ง Toyota Corona ท้ายโด่งนะคะ คันนี้นะคะ ทรงสวยนะคะ มีชุดแต่งรอบคันเลยนะคะทุกท่าน ล้อแม็กค่ะ ยางยังมีดอกอยู่นะคะ ใช้งานได้อีกนานเลยนะคะ เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ คันนี้สำหรับคนงบน้อยๆเลยนะคะ ราคาเพียง 30,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้เลยนะคะ ลดให้สุดๆแล้วนะคะ ไม่ลดไปจากนี้แล้วนะคะ ทุกท่านไม่ต้องต่อแล้วนะ Toyota Corona นะคะ รถยนต์ปี 1994 เครื่องเดิมๆ 3S 2.0 ระบบเกียร์อัตโนมัตินะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ ภายในพอสวยนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ รถสวยๆ พร้อมใช้เลยนะคะสำหรับคนงบน้อยเนาะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนได้นะคะ หรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เน้นโทรคุยกับเจ้าของรถยนต์คันนี้ได้เลยนะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ลองคลิกเข้าไปรับชมกันนะคะทุกท่าน มีรายละเอียดและเบอร์โทรนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนะคะ พิกัดดูรถได้ที่ตัวเมืองนครปฐมนะคะ พิกัดจังหวัดนครปฐมเนาะ ท่านใดสนใจก็ทักเข้าไปได้เลยนะคะ แอดมินแนะนำให้เดินทางไปดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าในทุกกรณีเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ